การ เจริญสติ ให้เป็น อินทรีย์เป็นพลัง เจริญสติ จนกว่าเป็น ที่ตั้งของสมาธิของปัญญา เป็นยาก ถ้าเราเจริญสติ เฉพาะในชีวิตประจำวัน ก็คงจะ เพียวเผิน ไม่ตั้งมั่น ไม่ต่อเนื่อง เราจึง ควรหาเวลา เจริญสติ ในรูปแบบเป็นทางการเป็นทางการ การทำเจริญสติในรูปแบบก็คือ เราพยายามลด สิ่งรบกวนให้น้อยที่สุด แล้วสร้าง สิ่งเอื้ออำนวยต่อการเจริญสติให้มากที่สุด สิ่งรบกวนก็มีอย่าง เช่นภาระหน้าที่ต่างๆ โทรศัพท์ คนรอบข้าง เสียงรบกวน หลายอย่างเราพยายามตัดออกตัดออกตัดออกให้ ให้มีให้น้อยที่สุดหรือให้ไม่มีเสียเลยทั้งดี ส่วนสิ่งที่เอื้อ ต่อการมีสติ ก็คืออยู่ใน อยู่ในที่ไม่ร้อน มากไม่เย็นมาก พอดี เสียงรบกวนมีน้อยและไม่มีเลย ก็คืออยู่ในที่ ไม่จำเป็นต้องคิด ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบสิ่งใดเลยนอกจาก รับผิดชอบ กายวาจาใจของตนในปัจจุบัน นั่นก็เป็นหลัก อย่างหนึ่ง ว่าการภาวนา จะเข้าขั้นละเอียดอ่อน ต้องทำชีวิตให้เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ถ้าในชีวิตประจำวันจะเรียบง่ายไม่ได้ เรายังมีเครื่องยุ่งเหยิงเยอะ อย่างน้อยเราก็ต้องแบ่งเวลา หาเวลาทุกวัน ทุกเช้า ทุกเย็น ให้กลับมาอยู่กับโลกที่เป็นจริง คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของตน นี่ของจริง เขาชอบเรียก โลกแห่งการแข่งขันโลกนั้นโลกนี้ว่าเป็นโลกที่เป็นจริง แต่โลกที่เป็นจริงคือโลกที่สัมผัสเป็นประสบการณ์ตรงได้ นั่นก็คือของจริง และสิ่งที่สัมผัส เป็นประสบการณ์ตรงได้ก็คือร่างกายของเรา ความรู้สึกนึกคิด การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นต้นเนี่ยของจริง นั้นเราอยู่ในโลกมายา อยู่ในโลกแปลกปลอมทั้งวัน เราก็ต้องกลับมาอยู่ในโลกที่เป็นจริง หายใจเข้าหายใจออก นี่มาเจอของจริง ในการภาวนาคือการ ทำความคุ้นเคยกับความจริงของชีวิต เป็นการสำนึก สำเนียก เป็นการเรียนรู้ เป็นการค้นคว้า เป็นการศึกษาอย่าง ละเอียดลึกซึ้งในความเป็นมนุษย์ของเรา ซึ่งเมื่อเราอยู่ในสถานที่ เหมาะสม พอสมควรแล้ว เราจึง สังเกต สำรวจ จิตใจของเรา <coughs> ขออภัย จิตใจพร้อมไหมมีความกระตือรือร้นไหมสนใจไหม อยากทำไหม ถ้ายังเฉยๆ หรือว่าทำ เพราะถึงเวลาจะทำก็ทำได้ มันยังไม่พร้อม ต้อง ฝึกให้เกิด ฉันทะ ความพอใจ ความยินดีในการกระทำ ซึ่งเราก็ต้องหา ข้อคิด ที่ทำให้มีกำลังใจ ยังจะเป็นการ ทบทวนทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต เพราะอารมณ์ เพราะการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เพราะไม่รู้จักอารมณ์ตัวเอง ไม่รู้จักตัวเอง และเตือนว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจาก จิตใจที่คึกคะนองจิตใจที่ ยังเถื่อนอยู่ ไม่จบเอง จะจบก็ด้วยการฝึกตน แค่นี้อาจจะเป็นกำลังใจที่จะฝึก ด้วยการเจริญสติก็ได้ และอาจจะระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เป็น พระอริยเจ้า ที่เราเคารพนับถือ ว่าโอ้ท่านทำได้เราก็ทำได้ท่านก็ ถึงขั้นนี้ด้วยความเพียรเราก็จะถึง ขั้นนั้นขั้นที่ท่านเข้าถึงก็ได้ก็ด้วยความเพียร เนี่ยเรามี ฉันทะ ปรากฏแล้ว เราจึงน้อมจิตไปอยู่กับ ลมหายใจ ที่เราจะกำหนดลมหายใจอย่างไร ว่าถ้าเบื้องต้น แล้วก็รู้สึกลมหายใจในทุกส่วนของกาย รู้สึกในศีรษะ ในคอในไหล่ในแขนในมือ ในลำตัวในก้นในขาในเท้า เหมือนร่างกายเป็น ลูกโป่ง รู้สึก ร่างกาย ยุบพอง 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 รู้สึกลม ในทุกส่วนของกายใช้ความจินตนาการช่วย ถ้าเกิดมีอาการ ง่วง ก็ นึกถึงแสงสว่าง ลมหายใจเข้าสู่กาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าทุกส่วน ของกาย พร้อมกับแสงสว่าง หายใจสว่าง หายใจเข้าสว่างหายใจออกสว่าง นี่คือใช้สติปัญญาหากุศโลบายที่จะ หาชนะหรือจะปล่อยวางนิวรณ์ แต่ในเบื้องต้นกำลังสร้างความรู้สึกพอใจกับงาน มีความสุขกับงาน ไม่เครียด แต่ไม่ผ่อนคลายจนเกินไป นี่เราสังเกตว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นคนหายใจเราเป็นผู้หายใจ มันเป็นอาการของกาย ร่างกาย หายใจเข้าร่างกายหายใจออก ตามเรื่องของมัน แต่เรารู้สึกลมหายใจในทุก ส่วนของกาย เหมือนเราเป็นลูกโป่งยุบพอง เราก็สังเกตว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตนาเราอย่างไร เจตนาเราไม่เกี่ยว ถึงเวลาจะหายใจเข้ามันก็เข้า ถึงเวลาหายใจจะออกมันก็ออก เราก็เป็นแค่ผู้รับรู้รับทราบ ไม่มีอะไรต้องทำนะช่วงนี้ไม่มีอะไรต้องคิด เราจะไปคิดทำไม เพื่ออะไร เรา enjoy ธรรมชาติ หายใจของลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่จิตเผลอรู้ตัวไม่เป็นไรถือว่าธรรมดา แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ นี่ในเมื่อเราพร้อม และจิตใจอยู่กับลมหายใจ อย่างต่อเนื่อง ไม่วักแวก ไม่เผลอแล้วเผลอไม่นานและรู้ตัวได้เร็ว ถึงเวลาสมควร เราจึงน้อมจิต ไป กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย อย่างเช่นบริเวณปลายจมูก หรือหน้าอกหรือท้อง เราเป็น ตั้งจิตเป็นยาม เฝ้าอยู่ตรงนั้น รู้อยู่ตรงจุดนั้น หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้อยู่ตรงนั้น นี่ถ้าเรารู้สึกว่าการดูลมหายใจ ที่ปลายจมูกอึดอัด <coughs> ไม่ธรรมชาติ ก็ลองเปลี่ยนดู รับรู้ต่อความรู้สึกในรูจมูก พอหายใจเข้ามันรู้สึกเย็นสบายแล้วรู้สึกไหม โอ้เป็นความสุขนะนี่ก็เราก็รับรู้ตัวความสุขในการรู้สึกลมเย็นอยู่ในรูจมูก นี่ถ้าเราสังเกตว่าสุขหนอ สุขหนอแค่นี้เป็นจะเป็นกำลังใจแล้ว เรื่องความสงบไม่ต้องสนใจหรอก ความสงบจะเกิดไม่เกิดเรื่องของมัน แต่ถ้าเราอยากให้มันสงบ มันจะทำให้ เราหลงความผ่อนคลายได้ง่าย กลายเป็นนิวรณ์ไป สิ่งที่ เราควรตั้งเป็นเป้าก็คือการรู้ต่อเนื่อง ความตื่น ต่อเนื่องคือความตื่นรู้ นี่เพื่อช่วยและเพื่อย้ำในเรื่องนี้ เราใช้เป็นคำบริกรรม ก็ได้หายใจเข้าบริกรรมรู้ รู้ หายใจออกก็บริกรรมว่าตื่น ตื่น ที่จริงคำว่าพุทโธนั่นแหละก็คือรู้ตื่น ความรู้ความตื่นความเบิกบาน แต่ถ้าบริกรรมพุทโธพุทโธเหมือนนกแก้วนกขุนทองที่จะขาด มิติทางปัญญา ลืมความหมายของคำว่าพุทโธ แต่ถ้าเราใช้พุทโธเป็นรู้ตื่น หายใจเข้ารู้รู้รู้หายใจออกตื่น แล้วมีการสำนึกอยู่ในความหมายของคำว่ารู้รู้มีความสำนึกในความหมายของคำว่าตื่นตื่น นี่จะเป็นการบริกรรมที่จะนำไปสู่ การใช้ปัญญาต่อไปได้ง่าย